สวัสดีค่ะ ช่องทองม้วนสาวภูไทนะคะ วันนี้ เราจะมาทำคลิปเกี่ยวกับเรามาเลือกซื้อวัตถุดิบและอุปกรณ์นะคะ ที่ร้านขายส่งนะคะ ตรงนี้ มีทุกอย่างนะคะ จะเอาอะไรเราจะมา ซื้อจับจ่ายตรงนี้ในการไปทำห่อแพคเกจจิ้ง หรือว่าซื้อหัวกระดาษที่เราไปแพ็คอะค่ะ พลาสติกมีทุกอย่างนะคะ กล่องอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูนะคะ วันนี้ว่าเราจะซื้ออะไรนะคะ นี่เราเข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็คือพวกพลาสติกกล่อง แอร์เย็นเจี๊ยบ อันนี้คือของ ตู้แช่ที่จะเป็น นี่มีทุกอย่าง มีครีม วัตถุดิบนะคะ ที่ไปทำ อาชีพมาตรงนี้ที่เดียวได้ทำอาชีพหมดเลย นี่ค่ะมีทุกอย่าง สี กลิ่นสตรอเบอรี่ กลิ่นส้ม เราจะไปดูเราจะซื้ออะไร เรามาซื้อถุงนะคะ ถุง ถุงไปแพ็ค ขนมทองม้วนนะคะ ไปเสนอสินค้าร้านรับ ส่งนะคะ เสนอสินค้าส่งสินค้าให้เขานะคะ เราขอเลือกก่อนนะคะ จะเอาไซส์ไหน นี่ไงค่ะ อันดับแรกที่เราจะ มาเลือกซื้อนะคะ ก็เป็นหัวกระดาษที่เราแม็ก แม็กใส่หัวขนมทองม้วน ขอดูสีก่อนนะคะ ไม่มีสีเขียว มันจะสีชมพู สีแดง งั้นเอา ชมพูหนึ่ง แดง แดงนี่ อันนี้ก็เป็นวัตถุดิบอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เราไปใส่ทองม้วนสดและทองม้วนกรอบก็คืองาดำ งาขาวนะคะ งาขาวเรามีอยู่แล้วที่บ้านเราเอาแต่งาดำไป นี่เป็นธัญพืชทั้งหมดเลยนะคะ ธัญพืช ข้าวของเขาจัดร้านสวยงาม เลือกซื้อเลยค่ะ นี่จะเป็น พวกอัญชันนะคะ กะทิ นี่ก็จะเป็นถังเนยเนาะ นะคะ อันนี้คือสิ่งของที่เราซื้อเรียบร้อยแล้ว นี่ก็ตกหลายบาทอยู่นะคะเนี่ย ทุกอย่างมันต้องลงทุนทั้งนั้น ทองม้วนสาวภูไทขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ